โอ้เขาโชว์เขี้ยวให้ดู ดูฟันด้วยโอ้ฟันนะ แปรงฟันบ้างนะ ละออก็ฟันเหลืองเหมือนกันละออไม่แปรงฟัน
ล้นแล้วล้นแล้ว
โอ้เขากินอะไรนั่น เขากินอะไรเนาะนั่น
มันกินแค่ตัวเอง
ว้ายกินแค่ตัวเองได้ไง เดินมาหาแล้วเขาเดินมาทักทายลลินแล้ว
ยังไง
เขาเดินมาทักทายลลินลลินบ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อยโอ้ ฮิปโปมุดน้ำแล้ว
ไหนฮิปโป ฮิปโป
ฮิปโปมุดน้ำแล้ว
ฮิปโปมันจะไปไหนอ่ะนั่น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 
ลงมาด้วยกันมาเล่นด้วยกันเร็วมาเล่นด้วยกัน
จะเล่นลูก
ลงมาข้างล่างเร็ว มาข้างล่างมาเล่นด้วยกัน
เป็นน้ำมันอุ้ยมันคือบอกกัด
มันติกัดเห็นบอกกัด
อุ้ยต้น
บุญบุญบุญเมืองแขวมันน่ะ เมืองแขวมัน แปรงฟันบ่แขวมันคือเหลียงนะ แขวมัน โอ้ตัวนี้อยู่ใกล้เลย น้องมากินอะไรน้องกินหญ้าเลย น้องกินหญ้าเหมือนวัวเลย
หนูว่าเห็นอุ้มหนูนะ
ว้าว น้องกำลังกินหญ้านี่ น้องกินหญ้าอยู่น้องกินหญ้า โอ้ เคี้ยวอร่อยเลย โอ้น้องกำลังกินหญ้าเลยฮิปโปโปเตมัสตัวใหญ่มากเลย กินเหมือนวัวควายเลยเนาะ อร่อยไหมครับ ว้าย ตัวอะไรนี่ ลิงบ่
Oh no!
ร้องเบิ่งเจ๊ยกเจ๊ยกเบิ่ง เจ๊ยกเจ๊ยก มาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้อันนั้นลิงดำมาฝั่งลิงขาวหน่อยเร็วพี่ลิงขาวอยู่นี่ นี่ ลิงขาวอยู่ฝั่งนี้ นี่นี่นี่ เข้าไปข้างในหนูลิงขาวไปหาลิงขาว เมื่อกี้ได้ลิงดำแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปช่องใหม่ช่องนี้ นี่มาช่องนี้เร็ว ลิงขาว จะเอ๋ว้ายลิงอะไรนี่ บอก
ยิ้มหน่อยสิคะลิงยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย
แลบลิ้นด้วยลิง ลิงแลบลิ้นด้วย <laughs> ลิงง่วงนอนแล้วเปล่านี่ ลิงเหนื่อยแล้วเดินเยอะแล้ว เจ๊ยกเจ๊ยก เจ๊ยก อันนี้อะไร กวางซิก้าบอก
มันเหมือนกวางดาวจังเลย
เออเหมือนกวางดาวเลย กวางซิก้า เขามันเหมือนกันไหม มีลายจุดเหมือนกวางดาวเลย แต่ว่าอันนี้เขาเรียกกวางซิก้า มีเขา เขาเหมือนกระดูกอ่อนนะเนาะ เขาก็สวยเหมือนกันนี่ กวางซิก้า ขนมีสีเทาจนถึงสีน้ำตาลเหลือง หูกว้างและกลมเล็กน้อย ขา ค่อนข้างสั้น มีช่วงการเจริญพันธุ์ได้ทั้งปี ชอบกินอยู่เป็นฝูง ค่อนข้างตื่นตกใจง่าย สามารถกระโดดได้สูงถึง 2 เมตร นะครับ ในประเทศญี่ปุ่น จีน เวียดนามมีนะครับ เวลาตกใจกระโดดได้สูงเกือบถึง 2 เมตร กวางซิก้า ว้าว นี่ควาย นกเอี้ยงก็มี เคยเห็นแต่นกเอี้ยงเลี้ยงควาย อันนี้นกยุงเลี้ยงควาย นกยุงมาอยู่กับควายเนี่ย